ไปนะครับ ให้เราเอาขาดันขาออกไปด้านนอกก่อน ดันให้เข้าไปด้านในเพื่อเราตำแหน่งหน้าขา วางลงตรงตำแหน่งช่วง
ย้ายไปต้องใส่
ใกล้ตาตุ่มมือซ้ายอย่างเงี้ย ดันเข้าเนี่ยหายใจเข้าเนี่ยดันเข้า ถ้าเขาไม่เก่งเราก็ออกแรงหน่อย
เขาย้ายมาข้างขวาแล้วเลี้ยวไม่ทันเขาหรอก
<laughs> นะครับยกมือนี่ไม่รู้ด่าแม่หรือด่าพ่อนะเนี่ยถ้าเป็นนิ้วโป้งคงเป็นพ่อมากกว่านะ ดังป๊กป๊กป๊กเลยแล้วขยับข้อเท้าจะเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง แล้วยืดอย่างนี้เป็นไง
ใหญ่ทำอย่างเขาก่อนที่ยังไม่ถึงท่านี้
ไม่ เมื่อกี้ที่กดมันเจ็บไหมเจ็บไหม
ต้องทำข้างบนลงไปก่อน
ในฝั่งนี้เป็นไงเจ็บไหม
อันนี้มันสุดท้าย
ยังไม่นิดนึงยังไม่เสร็จไง เมื่อกี้กดนี่ร้องจากเลยเนี่ย
ขวาแล้วเนี่ยทำเหมือนเดิมเมื่อกี้
ลืมไปแล้วโม้เยอะ เอาขาลง
เพิ่งทำข้อเท้า
ตอนนี้พับด้านใน
เออ
ข้อเท้านี่วางนี่ แล้วเราจับไปไงจับเป็นเหมือนลักษณะมือประสานเข้าหากันของเราเนี่ย ทีเดียวพอ เอาให้คือต่อยไม่ต้องต่อยเยอะต่อยหมัดเดียวให้มันน็อกไปเลยนั่นแหละ เนี่ย ต่อไปใช้หน้าขาฝั่งด้านขวาวางแล้ว แล้วดึง เห็นไหมจับเอาเรื่องนี้ท้องแขนด้านซ้ายรองท้อง มือขวาอยู่ด้านบนยืด บิดออกไปทางด้านขวา บิดเข้าแล้วก็ปล่อย ดึง บิดขวา บิดเข้าแล้วก็ปล่อย แล้วก็ตุก ยืดเส้นเอ็นร้อยหวาย หนึ่ง สอง สามอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เมื่อกี้เกือบข้ามไปแล้วเนี่ยท่าทีเด็ดเนี่ยท่ายืดเส้นเอ็นร้อยหวายเนี่ย ยืดเหมือนเราวิ่งเนี่ยเห็นไหม มือขวานี่วางตรงส้นเท้าแขนนี่เป็นเลขหนึ่งขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ยืดไปด้านหน้าเหมือนจะวิ่งอ่ะ ดันหนึ่ง สอง สามเป็นการยืดเส้นเอ็นร้อยหวายนะครับ
ดันให้สุดที่เลยอีกท่าเมื่อกี้
พอเราทำครบหมดทุกกระบวนท่าเนาะเรามา
เอาตีนสอดนะเอามือสอดตรงนั้นแล้ว
กดจุดสะท้อน
ดันให้สุดไปเออน่ะ
หลังทำก่อนทำเป็นยังไงเบาขึ้นไหม
กดนี้ลงนั้น
แล้วกดจุดหัวเข่านี่เป็นไง
เออนั่นเออใช่ละเออนั่น
แล้วก็ข้อเท้านี่เป็นไง นี่ลงแรงยังไม่เจ็บอ่ะ เจ็บหน่อยๆยังมีหน่อยๆนะ โอเค
นี้จะแรงๆ
เรียบร้อย มาตะ